หากว่าเราไม่ต้องการที่จะมีสารเคมีในร่างกายของเราก็ต้องไม่มีในของคนอื่นด้วย เราจึงตัดสินใจที่จะทำเกษตรอินทรีย์
คุณอรชัญพันวิไลเจ้าของไร่ปลูกหอมแดงและกระเทียมแบบอินทรีย์ เกษตรกรผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบพึ่งพิงสารเคมี จนคุณพ่อต้องล้มป่วย เพราะแพ้สารเคมีอย่างรุนแรง ตั้งแต่ตอนนั้นเองที่คุณอรชัญเปลี่ยนแนวคิดและเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบเกษตรที่พึ่งพิงสารเคมี เป็นเกษตรแบบอินทรีย์ ตั้งชื่อไร่ว่าไร่สุขสมาน ซึ่งชื่อนี้มาจากชื่อของคุณพ่อที่มาเป็นแรงบันดาลใจ เป็นการทำไร่ที่สร้างความสุขไปพร้อมกับสุขภาพที่ดีของคนในครอบครัว และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ไร่สุขสมานครับผมกับคุณอรชัญพันวิไลนะครับผู้ที่เปลี่ยนแปลงจากการทำเกษตรแบบเคมี เปลี่ยนมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่มาที่ไปในการมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์เป็นมายังไงครับ
เอ่อเมื่อก่อนนี้นะคะเราทำเกษตรเคมีเป็นแกนนำของหมู่บ้านเลยนะคะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารเคมีต่างๆเราจะใช้ก่อนเป็นคนแรกจนสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราก็คือคุณพ่อป่วยค่ะป่วยจนเลือดเป็นสีดำค่ะปกติเลือดของเราจะเป็นสีแดงแต่เลือดของคุณพ่อเป็นสีดำค่ะ
คุณหมอวินิจฉัยว่า
วินิจฉัยว่าสารเคมีตกค้างในร่างกายเกินขีดกำหนดการเกษตรแบบนี้มันไม่ใช่แล้วมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทีนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราทำไงจะเปลี่ยนแปลงก็เลย เริ่มต้นจากการไปศึกษาดูงานงานเกษตรแฟร์ค่ะแล้วเราก็สนใจเรื่องนึงค่ะเรื่องโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก็เอามาปรับใช้แต่ก็ไม่ใช้ใช้ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ใช้เวลาอยู่หลายปีเลยทีเดียวกว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ผลตอบรับเริ่มมาทำแรกๆก็ไม่ค่อยได้ผลค่ะจนเราได้ไปเรียนรู้เรื่องของการจัดการดิน ที่ชุมชนศรีสะโศก ตรงนี้เราถึงบางอ้อแล้วว่าชีวิตคือธรรมชาติ เราต้องใช้ธรรมชาติกลับมาให้ธรรมชาติการที่จะทำให้ดินมีชีวิตต้องสร้างสิ่งมีชีวิตในดินแต่ส่วนที่สำคัญมากสำหรับดินก็คือจุลินทรีย์ค่ะจุลินทรีย์ที่เป็นตัวย่อยสลายที่เราเอานำมาใช้ เรียกว่าจุลินทรีย์จากจาวปลวกคือปลวกจะใช้เอนไซม์ในการสร้างรังนะคะในเอนไซม์เนี่ยมีตัวย่อยสลายเหมือนกับน้ำลายของเรานะคะ ซึ่งเอาตัวนี้ค่ะมาขยายให้เอนไซม์มันขยายตัวแล้วก็เอาน้ำเอนไซม์ที่ได้จากจาวปลวกนี้ไปใช้ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ
และตอนนี้ครับเราอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมจุลินทรีย์นะครับเพื่อนำไปปรับหน้าดินที่เสียจากการทำเกษตรแบบเคมีนะครับให้เป็นดินที่ดีขึ้นนั่นเองครับมีขั้นตอนยังไงบ้างครับพี่เห็นมีอุปกรณ์ตรงนี้ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
อ่าใช่ใช่ค่ะ อุปกรณ์ไม่ได้เยอะค่ะอุปกรณ์มีกากน้ำตาลค่ะ
ครับ
แล้วก็รำ อันนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็มีตัวเสริมนะคะ ก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราหมักเองเนี่ยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุลินทรีย์จาวปลวก
ครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตรงนี้กันนะครับขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ขั้นตอนเราก็เติมน้ำ จุลินทรีย์จาวปลวก
ครับสัดส่วนยังไงฮะ
น้ำห้าลิตรค่ะ จุลินทรีย์จาวปลวกก็ห้าร้อย ห้าร้อยซีซีนะคะ
ครับผม ครับ
กากน้ำตาลก็ประมาณ หนึ่งแก้วนะคะ สำหรับหนึ่งถังนี้นะคะ ใช้กากน้ำตาลหนึ่งแก้ว ตอนนี้ก็ใช้สีฝานะคะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะ
น้ำหมักของที่นี่เป็นน้ำหมักยังไง
น้ำหมักที่นี่เป็นน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ
ครับ
ผสมสามส่วนนี้ให้เข้ากันในน้ำ
ครับและเจ้าตัวนี้แหละฮะรำ
หมัก เจ้าตัวนี้รำเราก็จะไปผสมกับของแห้งนะคะ
ครับ หมายถึงว่าไปผสมกับกองปุ๋ยตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยต้องทำยังไงต่อคือคลุมผ้าเลย
ใช่ค่ะ คลุมผ้าเลย
คลุมผ้าหมักทิ้งไว้ยังไงครับ
หมักทิ้งไว้สามคืน แล้วก็มากลับดิน หมักต่ออีกหนึ่งสัปดาห์
สามคืนกับอีกหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
พอถึงตรงนี้ได้ดินดีเรียบร้อยมาแล้ววิธีการทำยังไงต่อฮะ
เอาไปโรยใส่แปลงเลยค่ะ
อยากเห็นแล้ววิธีการทำทำยังไงครับ
ค่ะ
ครับ
เอาดินหมักเนี่ยค่ะ เมื่อวานในแปลงแล้วค่ะวานไปบนยอดหญ้าเลยนะคะหญ้าเยอะๆนี่เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า
ครับ ครับหวานแล้วเนี่ย
เราใช้ดินหมักเราเนี่ยค่ะ
ครับ
หว่านหน้าดิน เราหว่านเสร็จแล้วเราก็จะฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์
ครับผมน้ำหมักจุลินทรีย์ที่ว่านี่คือน้ำหมักจุลินทรีย์ตัวไหนฮะคืออะไรครับ
เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ครับน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไรครับพี่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะมี สารพิเศษเรียกว่า
ครับ
สาร ดูดสารเคมีที่อยู่ในดิน
ครับ
เขาจะชอบกินของเสียค่ะ แล้วเขาจะเปลี่ยนของเสียนั้นให้เป็นของดี
อืม ครับเสร็จเรียบร้อย
หลังจากฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์ทั่วนี้แล้ว
ครับ
เราก็จะใช้รถไถมาไถ หมักดินไว้สิบห้าวัน
ครับ
แล้วค่อยมาทำแปลงปลูกค่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ครับขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อุปกรณ์มี ไข่ไก่นะคะ ต่อมาก็เป็นน้ำปลาค่ะ
น้ำปลาครับผมแล้วก็
ค่ะ แล้วก็มีอาหารให้เขาสักเล็กน้อยค่ะเป็นน้ำตาล
ก็คือ น้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลน้ำตาลทรายทั่วไปอะไรเงี้ยนะฮะ
มีแค่นี้เองค่ะ เราก็ทำเหมือนเราจะเจียวไข่เลยค่ะ
โอ้คล้ายเลยนะครับไหนครับยังไงฮะเริ่มต้นยังไงครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เริ่มต้นเราก็ตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ
ครับ ตอกไข่ลงไป
ค่ะ
อัตราส่วนเป็นไงฮะ ไข่ห้าฟอง ต่อน้ำปลา น้ำปลาเท่าไหร่ฮะ
ต่อน้ำปลาสองช้อน
น้ำปลาสองช้อน โอเค
น้ำตาลหนึ่งช้อน
น้ำตาลหนึ่งช้อน
เราก็จะเก็บไข่ที่เราตีแล้วใส่ขวดไว้
กี่วันครับ ยังไงครับระยะเวลา
แล้วก็ปิดฝาค่ะ อันนี้ก็ไปตั้งตากแดดไว้เจ็ดวัน
แล้วยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นเราก็จะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์หนึ่งลิตร
ครับ
น้ำเปล่าห้าลิตร
ครับ
แล้วก็หมักต่อไปอีกค่ะ
หมักต่อไปอีกระยะเวลายังไงครับ
หมักต่อไปอีกระยะเวลาเจ็ดวัน สีของน้ำก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ก็คือจะใช้น้ำเปล่าห้าลิตร หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วหนึ่งลิตรกับไข่เน่าค่ะ
ครับ
ไข่เน่าห้าฟองที่เราหมักไว้นี้
ครับ หมักต่ออีกเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ เราก็จะได้
พร้อมใช้เลย
ได้น้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์ห้าลิตร เราก็จะใช้น้ำห้าลิตรนี้นะคะไปละลายในน้ำถังใหญ่สองร้อยลิตร แล้วก็ไปฉีดพ่นลงในดิน แล้วก็ไถกลบ
หลังจากมาทำเป็นเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบแบบนี้มีผลทางด้านการขายยังไงบ้างไหมครับ
การการที่เราทำเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็มันทำตลาดง่ายค่ะ แต่จะง่ายกว่านั้นถ้าเราไม่พูดอย่างเดียว เราจะต้องมีใบรับรองค่ะ เพื่อที่จะไปบอกลูกค้าว่าเนี่ยนะ เรามีการผลิตสินค้าอินทรีย์ ซึ่งสินค้าของเราก็มีหลากหลายอย่างค่ะ ทุกๆอย่างเราจะมีใบรับรองเป็นตัวการันตี
ที่เห็นอยู่นี่เป็นปึกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใบรับรองเป็นตัวการันตีว่าของเราอินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม แล้วช่องทางการขายของที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ มีทั้งขายตรงแล้วก็ขายออนไลน์ค่ะ
ครับผม
Facebook ก็สร้างสร้างเพจค่ะ
ครับผม
เพจของเราเป็นเพจไร่สุขสมานค่ะ
ไร่สุขสมาน เข้ามาก็จะมีข้อมูลต่างๆของไร่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีสินค้าของเราโชว์อยู่ในนั้นค่ะ
ใช่ไหมครับ ในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับ อยากจะเข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม สามารถเข้ามาได้ไหมครับ
สามารถเข้ามาได้ค่ะ ของเราเป็นแค่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่หน่วยงานอะไรค่ะ เรายินดีที่จะเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับทุกๆท่านที่สนใจอยากจะมาเรียน อยากจะมารู้ อยากจะมาทำเหมือนเราค่ะ ฝากถึงเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ ที่ยังทำเกษตรเคมีอยู่วันนี้ เกษตรอินทรีย์มีวิธีการที่หลากหลายที่สามารถทดแทนการใช้สารเคมีได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ
และวันนี้ครับเราก็ได้รับความรู้มากมายครับจากการทำเกษตรเคมีเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบครับสุดยอดไปเลยครับต้องขอขอบคุณคุณพี่อรชัญเจ้าของไร่สุขสมานมากๆครับขอบคุณครับ
การเป็น smart farmer เราไม่ได้เป็นเกษตรกรแค่เหมือนวิถีชีวิตของชุมชนธรรมดาธรรมดา แต่เราเป็นเกษตรกรที่มีแนวคิดก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตในการจำหน่ายค่ะ
เกร็ดความรู้การเกษตร อีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ปลูกพืชได้ผลผลิตของคุณอรชัญคือฮอร์โมนไข่ที่จะไปช่วยทำให้พืชเจริญอาหารออกผลดีโดยฮอร์โมนตัวนี้ควรจะใช้หลังจากการปลูกพืช สองถึงสี่ สัปดาห์ส่วนผสมมีดังนี้ หนึ่ง ไข่ไก่ห้าฟอง สอง นมเปรี้ยวหนึ่งขวด สาม แป้งข้าวหมากหนึ่งก้อน สี่ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำคือ หนึ่ง นำไข่มาตอก ตีไข่ ส่วนเปลือกไข่นั้นนำไปตำให้ละเอียด สอง ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในขวด และเขย่าเข้าด้วยกัน สาม หมักทิ้งไว้ เจ็ด วัน แต่ทุกวันต้องมาเขย่าขวดเพื่อเร่งปฏิกิริยา วิธีใช้ อัตราส่วนเวลาใช้ผสมน้ำ สิบสี่ ลิตร ต่อฮอร์โมนไข่ สี่ ช้อนโต๊ะ ใช้ฉีดพ่นหรือราดเพื่อบำรุงการเจริญเติบโตของพืชในทุกๆสัปดาห์